2219เนี่ยนะครับ 9119 มาตัวกลับนะครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่มานะครับเนาะแค่6คู่เอง แล้วในงวดล่าสุดล่ะ สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับและแล้วนะครับมาแล้วนะครับไม่ต้องรอนานนะครับสำหรับแต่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 นะครับมีเสียงเปิดตัวด้วยนะครับนี่เลยครับสำหรับในปกสลากนะครับในงวดของวันที่1เมษายนนะครับจะเป็นทะเลบัวแดงนะครับจังหวัดอุดร นะครับอุดรธานี นะครับเนาะนะครับซึ่ง ก็จะเป็นนะครับในทะเลบัวแดงนะครับซึ่ง งวดที่แล้วสำหรับในสูตรนี้นะครับก็คือสูตรชื่อสูตรว่า หน้า4หลัง2นะครับสูตรนี้ในงวดที่แล้ว ก็ได้เฮกันไปนะครับแค่นี้เองครับ6คู่เองไม่เยอะไม่มากกำลังพอดีแล้วก็ไม่น้อยนะครับถ้าจะให้น้อยก็น้อยกว่านี้นะครับ <laughs> นะครับก็พยายามเต็มที่แล้วครับคัดให้มันน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับผมก็ไม่ได้เก่งขนาดว่าที่จะมาฟันเป๊ะเป๊ะโป๊ะโป๊ะ2ตัว3ตัวนะครับเนาะ นะครับก็นี่ครับสำหรับในสูตรหน้า4หลัง2นะครับจำชื่อนี้ไว้ดีหน้า4หลัง2แต่2หลัง4 4 4 4นะครับ ซึ่งในสูตรนี้ก็เข้ามาติดต่อเนื่องกันเลยนะครับตั้งแต่ในงวดนะครับสวัสดีปีใหม่ เข้าต่อเรื่อยๆมาแล้วก็มาหลุดในงวดวันที่1มีนาคม เนี่ยมาหลุดในงวดที่เป็นเรือนะครับ ก็กลับเข้ามาอีกแล้วนะครับกลับเข้ามาอีกในงวด วันที่16มีนาคมสำหรับในสูตรนี้ ก็ไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับก็คือเรามาดูกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับในสูตรนี้ เราจะมาดูในงวดนี้เลยนะครับเนี่ยมันเข้ามายังไงนะครับก็คือ ตามชื่อสูตรเลยครับสำหรับในสูตรนี้ หน้า4นะครับพยัญชนะข้างหน้า4ตัวนะครับก็เป็นกอไก่ รอเรือนะครับแล้วก็พอพานทอผู้เท่า หลัง2ก็จะเป็นคอควายนะครับ เนี่ยนะครับ สำหรับพยัญชนะนะครับลำดับพยัญชนะก็ตั้งแต่01ถึง44นะครับเนี่ยนะครับ ก็ไล่ไปนะครับตามนี้นะครับก็คือ กอไก่ลำดับที่01รอเรือ35พอพาน30ทอผู้เท่าเดินย่องทอผู้เท่า18นะครับคอควาย04แล้วก็มอม้า33เนาะ ต่อไปตัวเด่นที่เราจะมาจับนะครับตัวเด่นๆเลยนะครับซึ่งสูตรนี้นะครับจับแบบนี้นะครับเข้ามา น่าจะหลายงวดแล้วนะครับซึ่งไปพลาดไปในงวดวันที่1มีนาคมนะครับซึ่งเป็นสูตรเดิมเนาะที่ผมลงให้เดิมๆก็คือนำพยัญชนะ2หน้า2ท้ายนะครับเนี่ยจับ2หน้า2ท้ายแล้วก็จับตัวนี้นะครับกับตัวนี้ บวกกันนะครับซึ่งเข้ามายังไม่หลุดเลยนะครับมาหลุดมีวันที่1มีนาคมเนาะ ก็กลับมาเข้าอีกแล้วนะครับก็นำเนี่ยนะครับ5กับ3บวกกันนะครับก็จะเป็น8บวกไป1ก็จะเป็น9เนี่ย สูตรนี้นะครับเลขเด่นนะครับเข้ามาเรื่อยๆนะครับเข้าบ่อยมากเลยนะครับ เอาแค่นี้เนาะ6คู่นะครับส่วนตัวที่มาจับกับ8กับ9นะครับก็คือเราจะนำพยัญชนะตัวที่3เนี่ยกับตัวที่1เนี่ยตัวที่3จะนำหลักหน่วยตัวแรกเนี่ยจะนำในหลัก10นะครับจับบวกกัน0บวก0ก็ได้0นะครับ บวกเข้าไปนะครับ บวกเข้าไปอีกนะครับ บวกอีกไหมครับพอแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะเยอะนะครับก็เนี่ยแหละครับได้ตามนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะครับเดี๋ยวผมแปะคลิปนะครับใต้คอมเมนต์นะครับเนาะเดี๋ยวจะมีบางท่านนี่นะครับหวยออกแล้วเข้าไม่ลงทำไมไม่เห็นคลิปนี้นะครับเนาะบางทีถ้าไม่เห็นคลิปนี่ผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับเนาะบางท่านเนี่ยก็ดวงนะครับไม่เจอคลิปนะครับบางท่านก็ดูคลิปอยู่แต่ก็ไม่ได้ซื้อนะครับอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับดวงจริงนะครับถ้าผมให้เลขไปนะครับตัว2ตัวเนี่ยบางเนี้ยเนี่ย สมมุตินะครับว่าเนี่ยให้ไปนะครับบางท่านก็ นำไปซื้อบางท่านก็ไม่ซื้อบางท่านก็ลืมเนี่ย ถ้าจะให้ไปดูสัก10คนจะให้ถูกทั้ง10คนก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับก็จะมีคนที่ดวงดีไม่ดีนะครับก็ปรับปรุงกันไปเนาะนะครับใครไม่โชคดีวันนี้ว่าน่าโชคดีแน่นอนนะครับเชื่อผมก็หมั่นทำบุญเรื่อยๆนะครับ สร้างบุญสร้างกุศลนะครับทำบุญนะครับกับคนที่เขาเดือดร้อนกว่าเรานะครับช่วยเหลือนะครับทำบุญทำทานเนาะ ก็ว่ากันไปนะครับผม ผลเลยนะครับผลที่ออกก็จะเป็น4 2 2 1 9เนี่ยนะครับ 9 1 1 9 มาตัวกลับนะครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่มานะครับเนาะแค่6คู่เอง แล้วในงวดล่าสุดล่ะนี่ครับ สำหรับในงวดล่าสุดก็คือนี่นะครับ ทะเลบัวแดงสำหรับเอาแต่คำว่าทะเลบัวแดงนะครับคำว่าอุดรนะครับธานีไม่เอาเนาะ ก็คือทอทหาร ทอทหารลอลิง แล้วก็ ทะเลบัวแดง วอแหวน ครบทุกตัวเลยเนี่ยนะครับแดงก็จะเป็นดอเด็กงองูอ่ะนะครับนี่แหละครับ นะครับนี่นะครับซึ่ง เราจะนำนะครับใน พยัญชนะเนาะเลขพยัญชนะก็คือทอทหาร ทอทหารลำดับที่23ลอลิงนะครับลำดับที่36วอใบไม้26วอแหวนลำดับที่37แล้วก็ดอเด็กนะครับดอเด็กอยู่ไหนดอเด็ก20นะครับงองู07นะครับลำดับที่07เหมือนเดิมเลยเนาะทำเหมือนงวดที่แล้วนะครับเอานี่บวกกันนะครับ6บวก7ก็จะเป็น3บวก1ก็จะเป็น4แค่นี้พอนะครับตัวที่จะมาจับ พยัญชนะตัวที่3แล้วก็ตัวที่1 1เป็นหลัก10 3เป็นหลักหน่วย2บวกกับ6ได้8เพิ่มไปอีก เพิ่มอีกนิดเดียวพอแล้วนะครับนี่แหละครับได้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับในงวดนี้มีโอกาสนะครับมีโอกาสนะครับ นะครับตัวไหนบ้างในงวดที่แล้วเนี่ยนี่นะครับดังดังดังใช่ไหมนี่นะครับดังมากใช่ไหม <laughs> จับไปครับในงวดนี้นี่4นี่จับไปน่าสนใจทั้งหมดเลยนะครับถ้าเป็น3เนาะผมชอบเนี่ย38เลยตามรถทะเบียนเนี่ย ก็เผื่อลองไว้ท่านไหนทุนเยอะนะครับเนี่ยลองไว้ก็ได้นะครับ4737เนาะแต่ก็ไม่ต้องจับก็ได้นะครับหรือจะจับนะครับอาจจะมาก็ได้อันนี้ผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับนี่เลยครับก็จะเป็น ปกสลากนะครับซึ่งก็มาดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะว่าผมพูดแบบ ไม่จริงนะครับเนี่ย แล้วก็เข้ามานะครับเนี่ยเรามาดูสะพานชมกวางนะครับ ก็จะเป็นสอเสือ พอพานนอหนูชอช้าง บอแหวนงองูเนาะนะครับซึ่ง สอเสือ40พอพาน30นอหนู25ชอช้าง10แล้วก็37 07งองู ก็บวกกันเหมือนเดิมเลยเนาะครับเนาะนี่นะครับบวกกันก็จะเป็น7แล้วก็8 7แล้วก็8 8แล้วก็7นะครับ ตัวที่จะมาจับ หลัก10ตัวนี้หลักหน่วยตัวนี้4บวกกับ5เป็น9 0 1ส่วนผลที่ออกนะครับในงวดนั้นออก3 0 7แล้วก็97เนาะนะครับ เดี๋ยวมา7997นี่ครับแถมยังมา7007เนี่ยครับมาบนมาล่างเลยเป็นตัวกลับนะครับนะครับก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งในงวดถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ในงวดนั้นนะครับเข้าบนล่างอีกหรือเปล่านะครับเนี่ย ใช่นะครับเนี่ย ในงวดที่เป็นการช่วยเหลือนะครับเนี่ย สูตรนี้ก็เข้าบนล่างนะครับผมก็เนี่ย03 ตรงๆ แล้วก็ 3993 ที่เป็นตัวกลับนะครับผมว่ามีโอกาสนะครับในสูตรนี้ ก็ยังไงก็ขอให้สมาชิกนะครับ ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับสูตรเลขเด็ดนะครับปกสลากนะครับงวดที่แล้ว 91 นะครับ 19 มาในตัวกลับนะครับ 6 คู่เท่านั้นไม่ต้องรอนานนะครับ ก็นำไปเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ในงวดของวันที่ 1 มีนาคมนะครับก็ทุกๆคลิปนะครับที่ผมจะทำขึ้นไป เพื่อให้ทุกท่านนะครับนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในแต่ละงวดใครที่โชคดีแล้วอย่าลืมนำเงินที่โชคดีไปทำบุญต่อดวงเสริมดวงสมบุญของท่านเองนะครับผมเชื่อว่าเรื่องแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะของแต่ละท่านเป็นผู้กำหนดสำหรับใครที่อยากจะร่วมทำบุญนะครับซึ่งผมทำผ้าป่านะครับไปที่บ้านเกิดของผมเนาะนะครับจะได้นำเงินไปบูรณะวัดนะครับซ่อมแซมวัดเนาะนะครับก็แล้วแต่สะดวกตามศรัทธาผมจะปัก คอมเมนต์ไว้นะครับปักหมุดคอมเมนต์ไว้นะครับใต้คอมเมนต์ใครสะดวกก็โอนทำบุญร่วมกันนะครับก็อนุโมทนาบุญนะครับกับทุกท่านด้วยนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านโอนมาทำบุญ ผมก็จะทำบุญทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์นะครับก็อนุโมทนาสาธุขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีในวันที่ 1 เมษายนนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ไทยนะครับวันสงกรานต์เนาะ ตัวเลขชุดนี้นี่แหละครับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ